InnovestX แอปเดียวครบจบทุกจักรวาลการลงทุน โหลดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับรายการทอล์คหุ้นพื้นฐานกับ InnovestX ค่ะ วันนี้รูปแบบรายการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าพี่น็อตติดภารกิจค่ะ แต่ว่าสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยก็คือการที่เราจะมีการนำบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของ InnovestX ประจำสัปดาห์มาอัปเดตนะคะ ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ ต้องมาบอกว่าในสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์ที่มีความพิเศษของบทวิเคราะห์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเรามีการออกกลยุทธ์การลงทุนประจำไตรมาสหนึ่งปีหน้าออกมาแล้วนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ เดือนหน้าเดือนธันวานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการเตรียมการลงทุนให้พร้อมสำหรับการลงทุนในไตรมาสหนึ่งปีหน้าค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของหุ้นที่น่าสนใจมาอัปเดตด้วยนะคะ รวมถึงการปิดท้ายด้วย What not to miss ค่ะ และกิ๊บขออนุญาตเริ่มด้วยตัวของ strategy ของภาพไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบสาม ของทาง InnovestX นะคะ โดยชื่อของไตรมาสนี้นะคะ ก็จะเป็น Hop Like a Bunny Jump Like a Joey นะคะ ซึ่งเดี๋ยวกิ๊บจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงมองภาพตลาดเป็นแบบนี้นะคะ เราเริ่มด้วยภาพของเศรษฐกิจก่อนนะคะ ในแง่ของตัวเศรษฐกิจเองเนี่ยทางดอกเตอร์ออสตินนะคะ Economist ของเราก็มองว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ จะเป็นปีของการเปลี่ยนผ่านนะคะ ถ้าเราย้อนไปก่อนนะคะ ตั้งแต่ในช่วงของปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นยุคที่ดอกเบี้ยต่ำ เศรษฐกิจโตต่ำ หรือว่า low rate low growth นะคะ และหลังจากนั้นมาในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง ก็จะเป็นยุคของการที่มีโควิดเข้ามาระบาดนะคะ นำไปสู่ในเรื่องของการล็อกดาวน์ทั่วโลก รวมถึงในเรื่องของการใช้จ่ายของทางภาคการคลังที่เพิ่มสูงขึ้น รวมไปถึงยอดหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกด้วยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ปีหน้านะคะ ก็มองว่าจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจ ซึ่งมีลักษณะ สาม ประการที่จะต้องติดตามนะคะ อันแรกก็คือเรื่องของการเติบโตค่ะ การเติบโตของเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือว่า ดี เอ็ม กับตลาดเกิดใหม่อย่าง อี เอ็ม เนี่ย การเติบโตจะแตกต่างกันในปีหน้านะคะ โดยทางดอกเตอร์ออสตินเนี่ยมองว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะ stagflation อย่างรุนแรง หรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างอ่อนๆขึ้นมานะคะ ในขณะที่ตลาดเกิดใหม่อย่างตลาด อี เอ็ม เนี่ยยังเชื่อว่าการเติบโตของเศรษฐกิจในปีหน้ายังเติบโตต่อไปได้อยู่นะคะ ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของเงินเฟ้อค่ะ ภาพของเงินเฟ้อเนี่ยเราเชื่อว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย รวมถึงเศรษฐกิจในประเทศของ อี เอ็ม หลายๆประเทศน่าที่จะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะ ในปีหน้าค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกน่าจะลดลงจากฐานที่สูงในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ รวมถึงอุปสงค์ทั่วโลกเองก็น่าจะลดลงตามภาพของการชะลอตัวของเศรษฐกิจ ประเด็นที่สามคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะ สิ่งที่เรามองเห็นนะคะ เราเชื่อว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอย่าง ดี เอ็ม โดยเฉพาะในประเทศสหรัฐที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงเพื่อให้ครอบคลุมในเรื่องของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาอย่างร้อนแรงเนี่ย น่าจะได้เห็นในช่วงของครึ่งปีแรกของปีหน้า และหลังจากนั้นเนี่ยน่าจะเห็นเทรนด์ของการลดลงของอัตราดอกเบี้ยได้ในส่วนของครึ่งปีหลัง ในขณะที่ธนาคารกลางในประเทศ อี เอ็ม หรือว่าตลาดเกิดใหม่เนี่ย ในลักษณะของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะไม่ได้เร่งค่ะ จะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นโดยภาพของทิศทางของอัตราดอกเบี้ยสองกลุ่มนี้เนี่ย เราจะเห็นแนวโน้มที่จะเริ่มปรับเข้ามาหากันในช่วงของครึ่งปีหลังของปีหน้าค่ะ เข้ามาสู่ในส่วนของภาพเศรษฐกิจไทยนะคะ อย่างตัวของ จี ดี พี เองก็เพิ่งมีการประกาศออกมานะคะ อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในภาพของไตรมาสที่สาม ประเด็นบวกที่มาช่วยการเติบโตเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของการบริโภคภาคเอกชน รวมถึงการลงทุนของภาคเอกชนด้วยนะคะ มุมมองในปีหน้าค่ะ ทางดอกเตอร์ออสตินเขาก็มองว่าภาพของการเติบโตของ จี ดี พี ในบ้านเราเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เนี่ยการเติบโตอาจจะเป็นอะไรที่ชะลอตัวเมื่อเทียบกับปีนี้ที่เรามองไว้ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลักๆแล้วเนี่ยในปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าจะต้องติดตามนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ค่อนข้างน่ากังวลคือเรื่องของการส่งออกที่เรามองว่าน่าจะได้รับผลกระทบนะคะ จากเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวมากขึ้นนะคะ เรามองค่ะ เพราะว่าการส่งออกในปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเติบโตเลยนะคะ สำหรับภาพของประเทศไทยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของทางด้านเศรษฐกิจที่ทางดอกเตอร์ออสตินมองเอาไว้นะคะ และส่วนสำคัญที่ต้องไม่ลืมคือปัจจัยเสี่ยงที่จะต้องติดตามค่ะ ก็คือในเรื่องของนโยบายการเงินนะคะ ว่าจะมีแนวโน้มที่ตึงตัวกว่าคาดหรือไม่ รวมถึงนโยบาย Zero Covid ของประเทศจีนด้วยค่ะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเริ่มเห็นพัฒนาการเชิงบวกมากขึ้น แต่ก็ยังต้องติดตามนะคะ ในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อว่าอาจจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่มีการผ่อนคลายมาตรการค่ะรวมถึงประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของความขัดแย้งของรัสเซียยูเครนนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะยังคงเป็นประเด็นที่มากระทบในเรื่องภาพของเศรษฐกิจต่างๆทั่วโลกอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบทสรุปของภาพเศรษฐกิจนะคะ ที่เรามองไว้ในช่วงของไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าจนกระทั่งต่อเนื่อง เอ่อ ทั้งภาพของทั้งปีหน้าเลยนะคะ จากภาพของเศรษฐกิจค่ะ เราเข้ามาสู่ในเรื่องของมุมมองของการลงทุนนะคะ ต้องขออนุญาต ramp up นะคะในส่วนของภาพของไตรมาสที่สี่ก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะจบลงแล้วนะคะ ถ้าเราดูโดยภาพรวมค่ะของตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็มีการปรับตัวลดลงนะคะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลักๆตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ underperform ตลาดภูมิภาคอยู่นะคะ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ underperform ตลาดหุ้นโลกอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลักๆแล้วเนี่ยเกิดจากในมุมของผลประกอบการไตรมาสสามที่ออกมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่มีการต่ำกว่าคาดนะคะ ในแง่ของหุ้นเด่นที่เราเลือกมาในไตรมาสที่สี่นะคะ พาถ้าเกิดว่าเราดูในแง่ของ performance เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอะไรที่ดีกว่าตลาดนะคะ ที่มีการปรับตัวลงมานะคะ ในแง่ของภาพเศรษฐกิจที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปนะคะ เราก็จะมีการเชื่อมโยงเข้าสู่ในมุมของภาพการลงทุนค่ะ สำหรับภาพการลงทุนของทั้งปีนะคะ เรามองว่าภาพของไตรมาสที่หนึ่งเองเนี่ยจะยังคงมีแรงกดดันอยู่นะคะ และหลังจากนั้นภาพของไตรมาสที่สอง ไตรมาสที่สามเนี่ย เราน่าที่จะได้เห็น สัญญาณเชิงบวกของการลงทุนที่มากขึ้นนะคะ ในแง่ของไตรมาสที่หนึ่งค่ะ เรามองว่าภาพของตลาดเองเนี่ยจะยังคงมีแรงกดดันนะคะ จากในเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย ความเสี่ยงของกำไรที่จะชะลอตัวลง รวมถึงความเสี่ยงทางด้านเสถียรภาพทางการเงินด้วยนะคะ ที่อาจจะมีการปรับขึ้นในทั่วโลก ตรงนี้ค่ะสะท้อนว่าภาพของเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังไม่ได้ผ่านจุดต่ำสุดนะคะ รวมถึงเฟดเองเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนท่าทีในการขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีค่ะสำหรับถ้าเรามองข้ามไปในไตรมาสที่สอง สามเนี่ยเราเชื่อว่าภาพของการลงทุนน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ โดยเราคาดว่าน่าที่จะได้เห็นสัญญาณของเศรษฐกิจ และก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนที่จะผ่านจุดต่ำสุดในไตรมาสที่สองค่ะ ในแง่ของนโยบายทางการเงินเนี่ยเราก็เชื่อว่าน่าจะมีแนวโน้มที่เริ่มที่จะลดระดับของการตึงตัวนะคะ รวมถึงประเด็นบวกก็คือในเรื่องของความคาดหวังที่ว่าประเทศจีนจะกลับมาเปิดประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ในมุมมองของตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะมีมุมมองที่เป็นเชิงบวกมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราดูค่ะ ภาพของตลาดเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ มีแนวโน้มที่จะชะลอในไตรมาสที่หนึ่งก่อนที่จะมีการปรับตัวขึ้นไปได้ในไตรมาสที่สอง ไตรมาสที่สามนะคะ ในแง่ของ Set Index ของเรานะคะ ในปีหน้าเนี่ยเรามีการ เซตไว้นะคะว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดนะคะ และจุดเข้าซื้อที่สำคัญเนี่ยเรามองไว้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ ซึ่งเราคาดว่าน่าจะได้เห็นจุดรับตรงนี้ในไตรมาสที่หนึ่งค่ะ ในแง่ของนักกลยุทธ์ของเรานะคะ น้องโบ๊ทสิทธิชัยก็มองว่าในภาพของตลาดไตรมาสที่หนึ่งเองเนี่ยที่ยังคง ยังคงมีแรงกดดันอยู่นะคะ ตลาดเองอาจจะยังไม่ได้ไปไหนนะคะ แล้วก็อาจจะสร้างจุดต่ำสุดของปีหน้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นค่ะ หุ้นที่เราคิดว่าน่าสนใจที่จะเหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยยังคงเน้นในหุ้นที่เป็นหุ้นเชิงรับนะคะ แล้วก็จะต้องอยู่ในธุรกิจที่เป็น bright spot ของเศรษฐกิจไทยด้วย อย่างเช่น การอุปโภคบริโภค กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวรวมถึงกลุ่มที่มีอำนาจในการกำหนดราคาสูงนะคะ หุ้น ห้า ตัวที่เราเลือกมาในไตรมาสที่ หนึ่ง ปีหน้านะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวของ AOT บี บี แอล บี ซี พี ซี พี อาร์ แล้วก็ตัวของ Mint นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดหุ้นเด่น ห้า ตัวนะคะ ที่ทาง InnovestX ของเราเลือกมาสำหรับการลงทุนในภาพของไตรมาสที่ หนึ่ง ปีหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรามาสรุปกันนะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับการลงทุนนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในไตรมาสที่ หนึ่ง ปีหน้าค่ะ ต่อเนื่องกันมานะคะ กิ๊ฟก็จะมีหุ้นนำมาฝากกันด้วยนะคะ สองตัวนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวของ AOT ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหุ้นเด่นของเราในไตรมาสที่ หนึ่ง ปีหน้าด้วยนะคะ หุ้นตัวนี้เนี่ยกิ๊ฟเป็นคนดูแลเองค่ะสำหรับ AOT นะคะ มีการรายงานผลประกอบการนะคะ อันนี้จะตรงกับไตรมาสที่ สี่ ปีบัญชี หกห้า ของเขานะคะ ซึ่งก็จะตรงกับไตรมาสที่ สาม ปฏิทินค่ะ ในแง่ของตัวขาดทุนสุทธิเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ ถ้าเราตัดรายการพิเศษทิ้งออกไปแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีขาดทุนปกติอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ หนึ่งพัน ล้านบาทตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยถือว่าดีขึ้นมากนะคะ เพราะว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนถึง สี่พันสองร้อย ล้านบาท แล้วก็ดีขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้าด้วยนะคะ ที่ขาดทุนประมาณ สองพัน ล้านบาทนะคะ งบที่ออกมาตรงนี้เนี่ยดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ด้วยนะคะ หลักๆก็จะมาจากในเรื่องของรายได้ที่ออกมาแข็งแกร่ง รายได้ที่แข็งแกร่งตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดจากในส่วนของจำนวนผู้โดยสารระหว่างประเทศนะคะ หลายๆท่านอาจจะสังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสเดินทางไปอย่างสุวรรณภูมินะคะ ก็จะเห็นว่าจำนวนของนักผู้โดยสารเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถ้าเรามาย้อนดูในไตรมาสนี้นะคะ ผู้โดยสารระหว่างประเทศของ AOT เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดล้านสี่แสน คนค่ะ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะคะ แล้วก็ถ้าเทียบ กับระดับก่อนเกิดโควิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มีการเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะคะ ตามภาพของการเปิดประเทศค่ะ ในแง่ของตัวโมเมนตัมในไตรมาสนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะยังคงดีต่อเนื่องอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเราดูในมุมของจำนวนผู้โดยสารระหว่างประเทศก็ยังคงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ในเดือนตุลาคม แล้วก็เดือนพฤศจิกายนค่ะ ในส่วนของตัวผลประกอบการนะคะ หลังจากที่งบปีบัญชีของเขาออกมาเนี่ย เรามีการปรับประมาณการขึ้นด้วยนะคะ ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีบัญชี เอ่อ หกหก นะคะ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีบัญชี หกเจ็ด ภาพของกำไรของ AOT ในปีบัญชี หกหก ที่กำลังจะมาถึงตรงนี้เนี่ย เรามองว่าเขาน่าจะกลับมาเป็นกำไรได้แล้วนะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท และในปีต่อไปเนี่ยจะโตมาอยู่ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ ก็จะเห็นภาพของการฟื้นตัวของผลประกอบการของ AOT นะคะ ตามภาพของการเปิดประเทศที่ของบ้านเรานะคะ ที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในแง่ของคำแนะนำค่ะ เรายังคงคำแนะนำ outperform สำหรับตัวของ AOT นะคะ ราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง บาทค่ะ เป็นการปรับขึ้นมาจาก เจ็ดสิบห้า บาทต่อหุ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งภาพรวมของไตรมาสที่หนึ่ง และมีหุ้นเด่นหนึ่งตัวมาฝากกันนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็จะมีหุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราก็มองว่ามีความน่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่ามีการปรับคำแนะนำขึ้นค่ะ ก็คือตัวของ GPSC นะคะ ซึ่งหุ้นตัวนี้ดูแลโดยทางพี่กบชัยพัฒน์ค่ะ ต้องย้อนก่อนนะคะ ว่าในแง่ของกำไรสุทธิของทาง GPSC ในไตรมาสที่สามเนี่ยอาจจะออกมาที่ไม่ไม่ดีมากนักนะคะ เพราะว่าได้รับแรงกดดันจากต้นทุนเชื้อเพลิงในระดับที่สูงนะคะ โดยกำไรสุทธิในไตรมาสที่สามที่ผ่านมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ในแง่ของภาพของไตรมาสที่สี่นะคะ พี่กบเขาก็มองว่าการดำเนินงานเนี่ยน่าจะยังคงฟื้นตัวได้ Q on Q นะคะ คือถึงแม้ว่าต้นทุนก๊าซแล้วก็ตัวของถ่านหินเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สูงนะคะ แต่ว่าบริษัทเองเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์นะคะ จากการปรับค่า เอฟ ที ที่เข้ามาเต็มไตรมาสในไตรมาสที่สี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยบรรเทาในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากต้นทุนพลังงานที่อยู่ในระดับที่สูงได้นะคะ สาเหตุที่เรามีการปรับคำแนะนำขึ้นนะคะ เพราะเรามองว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับตัวของ GPSC นะคะ ในแง่ของปีหน้าเองเนี่ยพี่กบเขาก็มองว่าถึงแม้ว่าในแง่ของค่า เอฟ ที เองเนี่ยการปรับขึ้นเองจะยังคงมีความไม่แน่นอน แต่สิ่งที่มองว่าเป็นประเด็นบวกก็คือในเรื่องของแรงกดดันทางด้านต้นทุนนะคะ อย่างพวกของ แอล เอ็น จี แล้วก็ถ่านหินเนี่ยมีแนวโน้มที่ลดลงแล้ว ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยผลประกอบการในปีหน้านะคะ รวมถึงในส่วนของตัวส่วนแบ่งกำไรจากธุรกิจ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในอินเดียเนี่ยที่ปีนี้เป็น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 ปีที่เขามีผลขาดทุน ปีหน้าเนี่ยก็จะกลับมามีกำไรได้นะคะ ในขณะที่การดำเนินงานของโรงไฟฟ้าพลังงานลมเองเนี่ย ในประเทศไต้หวันก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยแนวโน้มของการดำเนินงานที่ฟื้นตัวแบบนี้นะคะ พี่กบมีการประเมินค่ะว่าในแง่ของกำไรของ GPSC ในปีหน้าเนี่ยจะเพิ่มมาอยู่ถึงอยู่ที่นะคะประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ก็เป็นอะไรที่ดีขึ้นจากปีนี้นะคะ ที่มีกำไรปกติประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาท ก็ถือว่ามีการฟื้นตัวของกำไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คำแนะนำเลยปรับขึ้นค่ะ จากเดิม Neutral เป็น Outperform นะคะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ แป ดสิบสี่ บาทค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็จะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวของ What not to miss นะคะ ในแง่ของตัวของ What not to miss นะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยพี่ป๊อปสุวิชัยเขาก็มีการหยิบประเด็นสำคัญนะคะ จากการประชุม เอเปก ในบ้านเราที่เพิ่งจบไปมานะคะ ในแง่ของการประชุม เอเปก ในที่กรุงเทพของบ้านเราในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ป๊อปเขาก็มองว่ามีประเด็นที่ต้องติดตามก็คือในเรื่องของการสนับสนุนการพัฒนาการผลิตพลังงานจากนิวเคลียร์ค่ะ ในแง่ของประเทศสหรัฐเองเนี่ยเขาเสนอนะคะว่าจะเข้ามาสนับสนุนทางด้านเทคนิคแล้วก็ในด้านการพัฒนาเตาปฏิกรณ์ขนาดเล็กแบบแยกส่วนนะคะในประเทศไทย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีความปลอดภัยมากกว่าเตาขนาดใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ในแง่ของแรงงานคนนะคะเข้ามาเปิดปิดเครื่องทำให้มีความปลอดภัยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยค่ะที่จะทำให้ประเทศไทยเราเองเนี่ยบรรลุการ เป้าหมายของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า นะคะ นอกเหนือไปจากประเทศไทยแล้วเนี่ยฟิลิปปินส์เองก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่จะได้รับความช่วยเหลือจากประเทศฝรั่งเศสในการพัฒนาโรงงานนิวเคลียร์เพื่อที่จะทดแทนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินค่ะ ในแง่ของประเด็นตรงนี้เนี่ยการสนับสนุนการพัฒนาด้านพลังงานนิวเคลียร์เพื่อลดการปล่อยมลภาวะเนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องติดตามเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกสำคัญนะคะในการเข้ามาผลิตไฟฟ้าในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะ ต้องดูว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะคะ เพราะถ้าเราย้อนไปในอดีตค่ะ พี่ป๊อปเองก็กลับไปศึกษามานะคะว่าในอดีตเองเนี่ยโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเคยถูกถอดออกจากแผน พี ดี พี ของประเทศไทยนะคะ เนื่องจากว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์มีความปลอดภัยมากขึ้น จะถูกนำกลับมาใช้นะคะ เพื่อที่จะเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าแล้วเนี่ย พัฒนาการเชิงบวกตรงนี้เนี่ย พี่ป๊อปก็มองว่าน่าจะเป็นผลบวกสำหรับผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่นะคะ หากว่าจะมีโอกาสเข้าไปร่วมลงทุนกับทางกฟผ.นะคะ เนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยศักยภาพของผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยน่าที่จะมีมากกว่าค่ะ และนี่ก็จะเป็นบทสรุปของบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะคะที่เอามาฝากกันทั้งภาพของการลงทุนในไตรมาสที่หนึ่งปีหน้า หุ้นที่มีความน่าสนใจและมีแนวโน้มที่เรามองบวกมากขึ้นรวมถึงประเด็นสำคัญจาก เอเปก ผ่าน Report What Not to Miss นะคะ ก็หวังว่าในแง่ของบทวิเคราะห์ที่เรามาฝากกันตรงนี้ก็จะช่วยตอบโจทย์ในมุมมองของการลงทุนของท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในเรื่องของการติดตามข้อมูลข่าวสารรวมถึงบทวิเคราะห์จากทาง InnovestX นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ในทุกช่องทางของทาง InnovestX ของเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ